One News ตรงไปตรงมา
ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพายุไต้ฝุ่นคปปุได้พัดขึ้นฝั่งถล่มเกาะลูซอนของฟิลิปปินส์นะครับสร้างความเสียหายตลอดเส้นทางล่าสุดมีรายงานยอดผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 9 คน ประชาชน 65,000 คนนั้นต้องอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สายฝนกระหน่ำหนักหลายพื้นที่บนเกาะลุกซอนประเทศฟิลิปปินส์ตั้งแต่เช้ามืดวานนี้ เมื่อพายุไต้ฝุ่นคอปปุพัดขึ้นฝั่งด้วยความเร็วลมสูงถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นคอปปุทำให้เกิดฝนตกหนักและน้ำท่วมเฉียบพลัน ตัดขาดเส้นทางสัญจรระหว่างหมู่บ้านและเมืองต่างๆ ร่องรอยความเสียหายปรากฏให้เห็นชัดเจนตามรายทาง ทั้งต้นไม้ เสาไฟฟ้าและเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ โค่นล้มระเนระนาด ส่งผลให้ไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่ ประชาชนจำนวนมากติดค้างอยู่บนหลังคาบ้าน ท่ามกลางระดับน้ำท่วมสูงถึง 6 เมตร เกือบ 7 ชั่วโมงแห่งวิกฤต ไต้ฝุ่นคอปปุเริ่มอ่อนกำลังลง เหลือความเร็วลม 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะเคลื่อนตัวเข้าไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศ ทางการฟิลิปปินส์รายงานมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 9 คน ในจำนวนนี้มี 2 รายเสียชีวิตจากต้นไม้ล้มทับ และอีก 7 รายเสียชีวิตบริเวณชายฝั่งทะเล ขณะที่ประชาชนกว่า 65,000 คน ถูกอพยพออกมาได้อย่างปลอดภัย ทางการกำลังเร่งส่งเสบียงไปยังพื้นที่ประสบภัย พร้อมหาทางช่วยเหลือประชาชนอีกราว 6,000 คน ที่ติดค้างอยู่ตามท่าเรือต่างๆ เพราะบริการเรือเฟอร์รี่ถูกระงับ และเที่ยวบินพาณิชย์หลายสิบเที่ยวถูกยกเลิก ผลกระทบที่รุนแรงที่สุดเป็นความสูญเสียที่เกิดกับปากท้องประชาชน การประมง พื้นที่ทางการเกษตร โดยเฉพาะในเมืองซานติเอโก พื้นที่ปลูกข้าวหลักของประเทศ ตอนนี้จมอยู่ใต้น้ำ
Mapinsala yung mga bagyong yan. Eh kung hindi pa maani yan sa kinabukasan, baka mabubulok, wala kaming ibili ng pagkain. Kaya <laughs> ang problema namin dito ngayon na magsasaka, yung madagdagan sana ng konting presyo naman ng palay para meron kaming may bili ng pagkain.
Kung bangka eh. Malalaking alon eh. Di maka ano sa paglalambat. Kasi may bagyo po. Kaya wala kami ngayon hanap buhay. Bawal naman ngayon magano, pinagbawal ng Coast Guard.
วันนี้ไต้ฝุ่นคอปปุได้อ่อนกำลังลง จากความรุนแรงระดับ 4 เหลือระดับ 1 ขณะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปตามตอนเหนือของประเทศ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าไต้ฝุ่นคอปปุอาจอ่อนกำลังลงมาเป็นพายุโซนร้อน ภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า แต่ด้วยภาวะความกดอากาศสูงและอิทธิพลของไต้ฝุ่นอีกลูก ทางตะวันตกเฉียงเหนือของแปซิฟิกทำให้ไต้ฝุ่นคอปปุจะยังเคลื่อนตัวอยู่บนเกาะลุกซอนในช่วง 2-3 วันข้างหน้า
One News ตรงไปตรงมา